ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนเป็นอนัตตา อะไรคือธรรม อะไรคือหลักธรรม อะไรคือข้อธรรม ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรม ข้อธรรม อรรถธรรมนั้น ก็เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาเป็นธรรมทั้งสิ้น ที่มีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล แต่โดยสภาวะนั้น ที่เขาปรากฏอยู่ในกายใจของเราอยู่ทุกขณะนั้น เป็นสภาวะที่เป็นของสดๆ เป็นสภาวะที่ไม่มีชื่อ ไม่มีภาษา ไม่มีตัวบท ไม่ได้มีบัญญัติ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือสิ่งที่เราหวั่นไหวกันไม่ใช่เหรอ เราหวั่นไหวกับอะไร ก็หวั่นไหวต่อความรู้สึกของกาย หวั่นไหวต่อความรู้สึกของใจ หวั่นไหวต่อความรู้สึกของจิต หวั่นไหวต่อความรู้สึกของธรรม เพราะเราไม่แจ้งเรื่องกายว่าเกิดขึ้นจากเหตุ เพราะเราไม่เข้าใจเรื่องเวทนาว่าเกิดขึ้นจากเหตุ เพราะว่าเราไม่เข้าใจเรื่องจิตว่าเกิดขึ้นจากเหตุ เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าธรรมนั้นเกิดขึ้นจากเหตุ ก็เหตุนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะเราได้เกิดมาแล้ว อาศัยโลกใบนี้ มันมาจากเหตุของการเกิดนั่นเอง และเหตุของการเกิดมาจากไหน เหตุของการเกิดก็เพราะอวิชชา พาให้มาเกิด เมื่อมีอวิชชามาเกิดแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น คู่แรกก็คืออะไร ก็คือสังขาร คู่แรกของสังขารก็คือสังขารของกาย สังขารของใจ ย่อมเกิดขึ้น คือปรุงแต่งมาเป็นรูป ปรุงแต่งมาเป็นใจ สิ่งนี้ได้ปรากฏเป็นรูปเป็นนามเกิดขึ้น รูปนามคืออะไร รูปนามก็คือสังขารนั่นเอง ซึ่งมาจากกายใจที่พระองค์ทรงเรียกว่ารูปกับนาม เมื่อมีสังขารเกิดขึ้นแล้วจึงมีรูปมีนามเกิดขึ้น และเมื่อเรามีรูปนามแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในรูป ก็คือสลายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย เมื่อเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น ก็ต้องมีภาษา เพราะตาไม่ได้บอด หูไม่ได้หนวก ลิ้นยังมีอยู่ กายยังมีอยู่ ก็ต้องมีภาษา เมื่อได้มีภาษาแล้ว ความรู้สึกย่อมเกิดขึ้นทางตา เป็นธรรมชาติของคนที่มีตา เมื่อรับรู้ทางตา เมื่อรับรู้ทางลิ้นก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม เมื่อรับรู้ทางจมูกก็มีกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น เมื่อสัมผัสทางกายก็มีเย็นร้อนแข็ง เมื่อเกิดเวทนาของใจเกิดขึ้นเพราะกายเป็นผัสสะนั้นใจก็ย่อมเกิดเวทนาจากเหตุ เห็นไหม เราห้ามไม่ได้ เมื่อรสชาติมันอร่อยก็ต้องพอใจ เมื่อกลิ่นมันหอมมันก็ต้องพอใจนะ เมื่อรูปสวยมันก็ต้องพอใจ เมื่อเสียงไม่ดีมันก็ต้องไม่พอใจ เพราะว่ามีเสียง ไม่ดีเป็นเหตุ มีรูปดีมีกลิ่นดีเป็นเหตุมันก็ต้องพอใจเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ากายนั้นใจนั้น มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งต้องเป็นอย่างนี้ เป็นกระบวนการของการรับรู้ ว่าจะต้องพอใจและไม่พอใจด้วยเหตุและผลนั้นๆผลก็เกิดความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในเวทนา เมื่อมีสุขเวทนาทุกเวทนาเกิดขึ้นแล้วอะไรเกิดขึ้น คือตัณหา อันเกิดจากกามคุณนั้น ย่อมเกิดความพอใจไม่พอใจต่อรูปกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะและธรรมอารมณ์นั้น อุปทานก็ย่อมเกิดขึ้น แน่นอน เพราะว่ามันเกิดความพอใจไม่พอใจ เมื่ออุปทานเกิดขึ้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นต่อไปคือ ภพย่อมเกิดขึ้น เมื่อภพเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นภพไหนก็ตามภพมนุษย์ภพนรกภพสวรรค์ภพพรหมนั้น ก็ต้องมีความแก่ความเจ็บความตายทุกภพไป สิ่งนี้คือวงจรของปฏิจจสมุปบาท เราจะแก้ความแก่ยังไง เราจะแก้ความเกิดยังไง เรา จะแก้อุปทานยังไงเพื่อให้มันไม่ตาย เราจะแก้ตัณหายังไงเราจะแก้เวทนายังไง และเราจะแก้ผัสสะยังไง เราจะไปแก้ลูกตาไม่ให้รับรู้ แก้จมูกไม่ให้ได้กลิ่น แก้ไม่ได้ เราต้องมาแก้ที่ตัวไหนแก้ให้มันไม่มีรูปนาม เมื่อไม่มีรูปนามสังขารก็จะไม่มี แล้วทำอย่างไรที่จะแก้ไม่ให้มีสังขาร มันก็ต้องมาแก้ตัวที่ทำให้เกิดสังขารนั่นเองคืออวิชชา อวิชชาของรู้ ซึ่งพามาเกิดคือความไม่รู้ เรียกอวิชชาไม่รู้จักรูป ไม่รู้จักเวทนาไม่รู้จักสัญญาไม่รู้จักสังขารและไม่รู้จักวิญญาณนั่น จึงเป็น ธรรมชาติของรู้ที่มีแต่อวิชชา และทำอย่างไรเราที่จะทำลายอวิชชาได้ มันก็ต้องมีเครื่องแก้กัน เครื่องแก้อวิชชาได้ก็คือสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูก เรียกวิชา เป็นวิชาของพุทธเจ้าเป็นวิชาจรณสัมปันโนเป็นวิชาของพระอรหันต์ ในเบื้องต้นก่อนที่พระอรหันต์จะตรัสรู้ธรรมกว่าจะเป็นพระอรหันต์นั้นท่านตรัสรู้ในอะไรตรัสรู้ในความจริงก็คือ วิชาความรู้ เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การฝึกรู้เพื่อให้รู้ความจริงในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นจึงเป็นวิชาของความจริง แล้วถามว่าทุกวันนี้เราปฏิบัติกันยังไง เคยบ้างไหมที่จะยกรูปมาพิจารณากัน เคยบ้างไหมที่จะยกเวทนามาพิจารณา เคยบ้างไหมที่ยกสัญญาสังขารวิญญาณมาพิจารณา ปฏิบัติเราก็เอาแต่ความสงบเอาแต่ความเพียร เพียรเดินจงกรมเพียรนั่งสมาธิเพียรปฏิบัติ ก็เพื่อมุ่งหมายเน้นแต่ความสงบ เน้นแต่ความเป็น ความสุขอันเกิดจากความสงบเน้นแต่การเจริญสติ เน้นแต่การเจริญสมาธิแต่ไม่เคยยกเข้าสู่เจริญปัญญาคือวิปัสสนาเลย ดังนั้นการปฏิบัติของเราจึงทำให้เรา เสียเวลา กับการปฏิบัติ ต้องเสียเวลา กับการที่เราจะมารักษาสติไว้ ต้องเสียเวลากับการฝึกฝนสติต้องเสียเวลาฝึกฝนสมาธิ เพื่อให้สมาธินั้นคงอยู่ได้เพราะเข้าใจผิดว่าสมาธินั้นคือความสุข